โอเค
ดีไหม
โอเคไปนะ
เอาเลยหนัก
เอาเลยค่ะพี่ชมขาวันนี้มางานเปิดตัว
ไปนะอ่ะ
ใช่
Pop Mart Store ที่ไอคอนสยามค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อยู่ที่งาน Pop Mart นะคะ ก็เป็นสาขาที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยนะคะ
มา
เพราะว่า อยู่ใน location ที่แบบว่าเรียกได้ว่า prime สุดๆนะ
อืม
เก้าอี้มา
เก้าอี้มาแล้วขอบคุณมากเลย
เอ้ยมาแล้ว
เอามา
ค่ะ
เขาอยู่มาครับ
เอาใหม่ดีกว่าพี่ชม
อะไร
แกออกมาก่อนไหมไหม เอาไป
ว้าว
เออ
มันเป็นอย่างนี้จริง
ขอบคุณค่ะน้าเต๋อ
โอเค
อาเกลยืนลูก
เกลมีจุดยืนแล้วลูก
เออ
นี
ๆแป๊บนึงก่อน
ทุกคน่โอ้แต่ไมค์ไทยรัฐสูงมากเลยค่ะ
แป๊บนึงนะลูกนะ
เอาไมค์ไทยรัฐลงก่อนค่ะ
อันนี้ไม่ก็สิบหรือว่า
เออเออ
วิญญาณ
ค่อยๆลูกเออ ค่อยๆทีละงานลูกเออนั่นแหละ
ไมโมโนด้วยอ่ะ
มาคุณแม่ติด
เออป้อมป้อมไมโมโนลงนิดนึงลูก
คุณแม่ติดให้คุณแม่เนี่ย
เอาไทยรัฐกับ
วันนี้ไม่ได้โชว์ชุดเลยอ่ะเห็นแต่หัวเกลแล้วเนี่ย
อ่ะต่อ อุ้ย
ไว้ไว้ระวังค่ะ
ใบนี้เล่นเยอะๆได้เลยลูกเกล อันนี้เล่นเยอะๆได้
เอาไม่เป็นไร
เล่นเยอะๆได้เลยค่ะ
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบให้จับให้
ใบนี้ไม่เขียวไม่เขียว
ไม่เกี่ยวอ่า
อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากอ่ะน้องเกลก่อนแล้วกันนะ
อ่ะ
ไป
ครับน้องเกลคะ
ป๊อปมาเป็นไงคะวันนี้
วันนี้มาข้างในเป็นยังไงบ้างคะในร้าน
ที่ข้างในมีของเล่นเยอะไหมคะ
เนี่ย
เออเหรอคะแล้วมีอะไรอีกคะข้างใน
อืมลาบูบูตัวจริง
ลาบูบูตัว
แล้ว
เออ
จริง
รูปร่างเป็นยังไงคะอธิบายให้ฟังหน่อย
อ๋อค่ะ
มารีจริง
มอลลี่ตัว
มอลลี่ด้วย
เอ
จริงด้ว
เกลเกลชอบตัวไหน
อ
ยค่ะ
ที่สุดคะลูก
เดี๋ยวชอบวันไหน
เลือกได้ไหม
วันนี้น้องเมื่อกี้น้องบอกคุณแม่ว่าอะไรน้องอยากได้ตัวไหน
ๆอืมตัวผู้ชาย
มอลลี่ เอาตัวผู้ชายแล้วเหรอ
ผู้ชาย
แล้วเมื่อกี้น้องบอกแม่ว่าน้องอยากได้บอลลี่ที่ใส่ชุดอะไรนะ ไม่อะไร
มาเมโลดี้
ใช่ใช่ไหมคะ โอเค
อ่ะอย่างวันนี้พี่ชมเป็นไงครับมาร่วมเปิดใหม่ข้างใน
ค่ะ
อืม
อลังการแค่ไหน
ค่ะก็อลังการมากค่ะ Pop Mart สาขาไอคอนสยามนะคะเพราะว่า
อืม
location มันแบบ มัน prime อ่ะมันเป็นแบบเหมือนเป็น landmark เนาะเพราะว่าอย่างบางทีเราไปต่างประเทศอ่ะเราก็จะแบบว่าอยากไป เช็คอินที่ Pop Mart สาขานู้นสาขานี้แบบขอไปดูนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือชมว่าคนที่มาเมืองไทยอ่ะ
อะไร
ต่อให้มาจากจีนนะอะก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เราคนไทยด้วยนะคะก็ควรจะต้องมาเพราะว่า
เออ
ข้างหน้าก็มีจุดเช็คอินนะ มีน้องมอลลี่ใส่ชุดไทยจักรี
อืม
ขี่ช้างอ่านะ
อืม สาขาใหญ่สุดเลยอะค่ะ
โบโลโบโลบี่
ใช สาขาใหญ่สุดมีถึงสองชั้นด้วยกัน แล้วก็ข้างบนมีเฟ่ด้วยสำหรับสายเฟ่นะคะ
อืม
โบ
ก็
โล
ถ่ายรูปสวยมาก
บีโบ
แล้วก็มีเมนูที่เป็นแบบเป็นขนมหวานเป็นอะไรเงี้ยเลยแบบว่าเป็นแบบน่ารักอ่ะ
โล โบโลโบโลโบโลบีดีโบ
ถ่ายรูปน่ารักแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
อย่างคุณแม่กับคุณลูกชอบเหมือนกันไหมครับหรือความแตกต่างแตกกัน
ชอบจุ่มกันหมดเพราะว่าทุกคนก็ชอบหมดแหละเพราะมันแบบเหมือนโดพา
ทาน
เออมันโดพามีนมัน <laughs> มันแบบว่าอะดรีนาลีนมันหลั่งอะไรเงี้ยใช่ไหมมันแบบว่าเออมันตื่นเต้นดีอะไรเงี้ยค่ะก็เขาก็ชอบค่ะบางทีจุ่มได้ตัวเดิมก็กรี๊ดอ่าก็แบบมันขอให้ได้ขอให้ได้ลุ้นนิดนึงค่ะ
เออ เออ มันถ่ายทอดมาจากพี่ชมด้วยไหมคะเพราะเราชอบสะสมมาแล้วแล้วพอชวนลูกเล่นมาคันนี้มันก็เลยไปกันใหญ่แล้ว
ไม่หรอกจริงๆคือว่าเด็กทุกคนอ่ะ
อืม
ก็ชอบทั้งนั้นแหละแล้วเราก็เหมือนมีความเด็กอยู่ในตัวใช่ไหมมันก็เหมือนเป็นชมว่าอย่างหนึ่งที่มันแบบคนชอบอ่ะแล้วมันได้รับความนิยมเพราะว่ามันก็คล้ายๆมันเป็นฮิวใจอะเนาะ
อ่า
อืม
เออมันเหมือนแบบมันดึงเอาอะไรที่แบบเป็นเราตอนเด็กๆออกมาอะไรเงี้ย ค่ะ
แม่ทำไมพี่เขาต้องขึ้นไปด้านบน
พี่คนเขาไปถ่ายรูปลูกเขาถ่ายเดี๋ยวก็ไปเออ
ไป
bye bye พี่เขา
เออ
เออนี่ไงพี่เขาถ่ายเลยพอเกล bye bye พี่เขาถ่ายเลยเห็นไหม
อ่ะ
แต่ละชั้นการตกแต่งและเขาเลยมันแตกต่างกันยังไงพี่พี่ชมระหว่างสองชั้น
เออ คือของชำทั้งสองชั้นเลยนะคะข้างล่างข้างล่างเนี่ยก็จะมีเหมือนพวกตัว figure ที่เป็นตัวใหญ่ๆนะคะก็เหมือนเราเหมือนเดินเข้าไปก็จะเหมือนกับว่าได้มาเดินดู exhibition ค่ะส่วนด้านบนเนี่ยจะเหมือน จะเป็นคล้ายๆ จะเหมือนเป็นไอเดียเป็นแหล่งไอเดียให้เราเห็นว่าสำหรับ เราจะเอาไปตกแต่งยังไงเขาก็จะมีเป็นแบบเหมือนเป็น corner ต่างๆอะไรเงี้ยโชว์ให้เราดูว่าแบบว่าเอ้ยแบบว่าเราเรามีครบเซตแล้วแล้วเราเอาไปเรียงแบบว่าอะไรยังไงเป็นไอเดียอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าคือมีคาเฟ่ด้านในด้วย
ได้ด้วย
ค่ะ
แต่ของที่นักสะสมอยากได้ที่นี่มันจะมีตอบโจทย์
ชมว่าค่อนข้างจะครบมากนะคะจะว่าค่อนข้างจะครบมากแล้วก็ วันนี้เพิ่งเปิดวันแรกชมจะบอกว่า พวงกุญแจบางอันที่หายากๆที่แบบหมดตลอดเวลาตอนนี้ยังมี
อืม
อ่าเมื่อกี้ Crybaby ชมเห็น Crybaby รุ่นที่แบบฮิตๆอะไรเงี้ยชมชมยังเห็นนะคะแล้วก็เอ่อ จุ่มลาบูบูหรือว่าบูตัวใหญ่อะไรเงี้ยคือตัวที่แบบว่ายังก็เนาะเขาเพิ่งเปิดร้านนะเนาะเขาก็ต้องเอาของมาลงชับๆก็อยากให้รีบมาค่ะ อ่า
โอเคพี่พี่ชมฝากหน่อยครับ
มีใครฟังฉันบ้างไหมเนี่ยฮะ
พี่ชมฝากหน่อยครับสำหรับสาขานี้
อะไรนะคะ
ฝากหน่อยครับจุดหนึ่ง
ก็อยากให้ฝากค่ะก็ใครที่มาเดินเล่นไอคอนสยามนะคะก็อยากให้แวะมาตรงนี้นิดนึงเข้ามาเดินดูเล่นๆก่อนก็ได้ไม่เสียตังค์ก็ได้เออมาเป็นแบบอาหารตาเพราะว่าแค่การตกแต่งในร้านก็เหมือนกับว่าเป็นเหมือนได้มาเดินดูนิทรรศการเป็น exhibition แล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ค่ะ
อ่ะพี่ชมมาถามนิดนึงณวันนี้พัฒนาการณเดือนนี้ของเจเป็นยังไงบ้าง
เกล
ค่ะ
ยังไง
พี่ชมเตรียมเตรียมเตรียมตัว
คือ หมายความว่าตอนนี้คือที่เห็นอยู่คือคำตอบที่เห็นอยู่นี่คือคำตอบอะค่ะพี่ชมหรือว่า
กินไปเลยกินไปเลย
หรือว่ายังไงมันเขาเป็น
ก็ก็โตขึ้นทุกวันล่ะโตขึ้นแต่ละวันก็ยิ่งพูดจาแบบว่าเป็นผู้ใหญ่
เออ
ขึ้นเรื่อยๆอาทิตย์หน้าไปโรงเรียนแล้ว
อ่าเตรียมเตรียมพร้อมยังไงพี่ชมกับการเตรียมให้เขาไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ก็ไม่ได้เตรียมยังไงอ่ะก็ซื้อชุดนักเรียนค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มได้รับอีเมลจากโรงเรียนละแบบผู้ปกครองเนาะก็ เหมือนเตือนสติเรานิดนึงว่าเออโรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมอะไรต้องรู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาดูแบบอยากไปใช่ไหมพี่ชม
เออเขารู้เขาเกลรู้ใช่ไหม
น้องเกลอยากไปโรงเรียนไหมลูก
น้องอยากไปโรงเรียนไหมคะ
เกลเกลเออ
อยาก
น้องจะกินไหม
ลักกี้
อ่ะแม่ให้กินแม่ให้กิน
มะลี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 
แต่ว่าน้องต้องต้อง
มะลีมะลีมะลี
มาอุ้ยเป็นมอลลี่ดูสิน่ารักป่ะเนี่ย
โอ้ไอติมเหรอครับพี่ชมเขาไอติม
เอออันนี้คือในร้านเขาก็จะมีเนาะ
ในร้านใช
ไอติม
โอ้
่
มันมีควันด้วย
ขอทิชชู่ด้วยขอทิชชู่ standby ค่ะ
อ่ะ
ทิชชู่
มาให้แม่ชมต่อ
อ่า
ค่ะ
อีเมลมาให้แล้วเราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างในฐานะผู้ปกครอง
ก็เหมือนก็เออก็เตือนสติเนาะปฐมนิเทศวันนี้เนาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็แบบ เออมันหมดเพราะว่าช่วงปิดเทอมก็จะเป็นช่วงที่เราก็จะได้ใกล้ชิดลูกเราอีกแบบหนึ่งอะเนาะทำกิจ มันก็เออมันก็จะหมดลงละแล้วก็จากนี้ไปวันธรรมดาก็จะไม่มีเด็กเล็กในบ้านแล้วเออ
อ่า แต่ว่าต้องห่างเขาเนี่ยพี่ชมต้องบอกเขาใช่ไหมครับว่าจะเดี๋ยวจะอาจมีช่วงจังหวะที่อาจจะไม่ได้เจอกับแม่หรือเจอกับพี่เจี๊ยบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็เดี๋ยวก็ค่อยให้ให้เขาค่อยๆเรียนเรียนรู้ไปเออค่ะ
อย่างใน part ของ
เออดูดูเหมือน
ก็มันแบบมันมันคนสุดท้ายแล้วไงไม่มีอีกแล้วเด็กเล็กเนี่ยเออไม่ผลิตใหม่แล้ว
อืม
อันอันนี้บอก
ใจหายแต่ก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน
อันนี้
อย่าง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 
ตัดสินใจหมดแล้วไม่ไม่มีการแบบเพิ่มรอบ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นของขวัญวันเกิดของพ่อน็อต
โอ้ยไม่ไหว
อย่างอย่างพี่ชมกังวลอะไรในตัวลูกเราถ้าจะต้องไปโรงเรียน
เออ ยังไม่ได้อยากจะกังวลอะไรล่วงหน้าค่ะมันก็ มันก็ไม่อาจจะเป็นความที่ว่ามันไม่ได้เป็นคนแรกด้วยเราก็พอจะรู้แหละว่าสุดท้ายเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็อย่าไปไปซีเรียสแล้วก็เชื่อใน ขั้นตอนว่าเออเอาเขาไปอยู่ที่โรงเรียนเขาก็จะโตในแบบของเขารู้จักการอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นไปตาม process ค่ะ
แสดงว่าการเข้าสังคมแสดงว่าการเข้าสังคม
งั้นแสดงประสบการณ์ของสองคนที่ผ่านมาทำให้เราเย็นใจมากขึ้นเบาใจมากขึ้น
ก็ ก็อย่างที่บอกมันมัน เราก็คิดว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาแล้วเลือกโรงเรียนให้เขาเลือกแล้วเราก็วางใจเออก็ว่ากันไปแต่ละวันเออว่ากันไปอิมพอไว้ไปค่ะ
ถ้าพี่ชมครับอย่างการเข้าสังคมเรากังวลไหมเพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะแบบว่า
เออ
โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เออ
แต่เหมือน
มากหน้าหลายตารู้จักหลายคนมันกลัวยังไง ภาพในหัวเราที่บอกเข้าไป
ก็คิดว่าอ่ะยอมรับว่าคิดว่า เออเขาอาจจะไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนรุ่นเดียวกันอ่าค่ะเพราะว่าส่วนมากก็อยู่กับพี่แล้วก็โตเร็วใช่ไหมคะแล้วก็มาอยู่กับแม่ก็มีแต่ผู้ใหญ่มีแต่คนที่แบบเป็นผู้ใหญ่ก็เขาก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ในสังสังคมของ เด็กด้วยกัน ที่แบบว่าทุกคนต้องเอ่ออยู่ร่วมกันใช้กฎเกณฑ์ในโรงเรียนเชื่อฟังกฎเกณฑ์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าก็ซึ่งมันก็เป็น process ที่เขาก็ต้องเรียนรู้มันก็ก็ตามวัยก็ไปโรงเรียนก็
เห็นไหม
เดี๋ยวมันก็เรียนรู้เองอ่ะ
ด้วยความที่โตมากับคนแบบมากหน้าหลายตาหรือแบบเจอคนเยอะมาแต่เด็กก็คือมันเหมือนแบบน้องก็น่าจะแบบไม่ตื่นตระหนกกับผู้คนเนาะ
เออ ค่ะ อ๋อไม่ไม่ได้เรื่องตื่นคนไม่ไม่อยู่แล้วค่ะ
อืม
เออหัวโจก
เออหัวแถวว่า
กลับมาแม่เกลมีแก๊งแล้วเงี้ย
ก็ ก็เดี๋ยวก็รอดูค่ะแต่ว่าก็ อาจจะกังวลนิดหน่อยว่าเขา
เนี่ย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 
อะไรคะ
เป็นยังไงลูก
อ๋อเดี๋ยวแม่สัมภาษณ์อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว แกแป๊บเดียวแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียว
เดี๋ยวแม่อุ้มละ
อ่าอีกแป๊บ
จะให้ไอพาไป
อ่าอ่าครับไป
อ่าโอเคโอเคให้พาไป ก็อาจจะมีกังวลนิดหน่อยเรื่องที่ว่าเขาอาจจะ ไม่ได้เป็นคนที่เรียบร้อยมากหรือว่าซ่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ นั่นแหละก็เดี๋ยวก็ต้องไปเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นอืมใช่
และในระหว่างที่ลูกเราไปโรงเรียนคุณแม่ทำอะไรคะชีวิตที่
จริงๆนี่มีเวลาว่างเพิ่มขึ้นไหมพี่ชม
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะมันคือตอนเนี้ยเราเอาเขาไปไหนมาไหนอะมันคล่องตัวเพราะว่ามันไม่มีเรื่องเงื่อนไขของเวลาว่าโอเคแปดเก้าโมงเราต้องไปถึงโรงเรียน
อืม
เวลาเท่านั้นเท่านี้ไปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมีเงื่อนไขของเวลาละเออก็เหมือนกับเราก็ ก็ต้องจัดสรรอีกแบบนึงก็ ก็ปรับกันไปเรื่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆ
อย่างอาทิตย์หน้าจะไปแล้วเรามีการคุยกับเขาไหมครับว่าหนูจะต้องไปโรงเรียนนะ
ก็บอกเขาตลอดค่ะว่าใกล้แล้วค่ะก็จริงๆก็คือเขาก็ท่องมาเป็นปีแล้วว่าสิงหาปีหน้าสิงหาปีหน้า
เอาเดี๋ยวเหรอ
ใช่
ฟังชื่อ
เขาก็จะฝังชิปแล้วว่าสิงหาปีหน้าแต่ว่า อย่างพอเนี่ยพี่ปิดเทอมใหญ่พากันไปเที่ยวก็จะบอกว่าเออกลับมาจากไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราก็ไปเรียนแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนก็ค่อยๆบิวก็จะรู้แหละว่าเดี๋ยวก็ใกล้แล้ว
อืม
บริษัทของชมจำกัดที่ไปช่วย
อืม อืม
ค่ะ
กับชายแดนยังไงบ้าง
ไม่ไม่เป็นยังไง <laughs> ก็คือ มันเหมือน บางทีเวลาเราดูข่าวแล้วเราแบบว่า มันเกิดความรู้สึกร่วมนะชมว่ามันก็คงเหมือนกับทุกๆคนที่เราเสพข่าวเสพอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันมีความรู้สึกร่วมแล้วแบบว่า ถ้ามันได้ทำอะไรสักอย่างมันก็เหมือนมันมันมันใช่แค่บรรเทาเขานะแต่มันบรรเทาเราอะบรรเทาความบรรเทาความรู้สึกเราว่า เออได้
ได้ช่วย
ได้ทำอะไรแล้วเออเหมือนเออคุณได้ทำอะไรแล้วอะนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเออก็ตามนั้นค่ะ
วันเกิดพี่น็อตพี่ชม
อ๋อค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างวันเกิดพี่น็อตปีนี้พี่ชม
ค่ะ เอ่ออ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวขอขอเสริมเมื่อกี้นิดนึงขอเสริมเมื่อกี้อีกนิดนึงเพราะว่าจะบอกว่าเอ่อจริงๆก็ไม่ได้ทำคนเดียวอ่าไม่
เอาเอาดูได้ได้
อ่า
ได้ทำคนเดียวคือตอนแรกเนี่ยเอ่อทำกับเอ่อ ทำให้กับผู้ประสบภัยไปก่อนพอดีว่าต้องต้องเล่าย้อนว่าพอดีว่าพี่ไอซ์เขาแชร์ให้ฟังว่าทางไทยรัฐกับพี่พี่นิดเนี่ย
อืม
เอ่อทำนี้งี้แล้วก็มีการแชร์ให้ฟังว่าตรงศูนย์อพยพเนี่ยเขาขาดเหลืออะไรยังไง
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าอุ้ยถ้าอย่างนั้นเราอยากทำด้วยจังเลยอ่าเสร็จแล้วทีเนี้ยพอเราทำเราก็อ่ะทำมันนั้นไปเสร็จแล้วทีเนี้ยพอเราทำพลเรือนใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่ทำให้ทหารได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เลยเออมีการคุยกับเพื่อนๆ
อ่า อ่า
เพื่อนที่ที่สนิทกันที่ที่สนิทกันที่ก็แกก็เป็นทหารเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เลยเอออยากจะคุยว่ามันเอาที่แบบ มันตอบโจทย์มันใช่จริงๆอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างก็มีมาตึ๊ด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 แต่ทีเนี้ยก็
อืม
เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวก็จะน่าน่าจะทราบกันว่ามันจะมีเรื่องของแบตเตอรี่บ็อก
อ่า
ซึ่งมันเป็นของที่มัน
หายาก
เอาจริงๆหายากด้วยมีราคาด้วยเพราะว่าเราต้องการจำนวนประมาณหนึ่งก็
อื ม เออ
เราก็เลยเหมือนไปหาแนวร่วมมาช่วยๆกันเพราะว่ามันก็จุกเหมือนกันนะหลายเครื่อง
<laughs>
ก็เลยเออเหมือนโทรหาเพื่อนๆโทรหาเครือข่ายก็จะบอกว่าไม่ได้ว่าเราทำคนเดียวนะ
ค่ะ
ก็มีทุกๆคนก็ช่วยกันอะไรเงี้ยคนละนิดคนละหน่อยบางคนก็ไหวก็ทำเครื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบว่าซับเยอะหน่อยก็
อ่า
เป็นร้อยเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเหรอโอ้ยมีคนเป็นเป็นร้อยเล่ย
ใช ใช
พี่ชมแล้วเรารวบรวมได้ทั้งหมดเยอะไหมคะที่เราบริจาคไป
่ ก็ร้อยร้อยกว่าเครื่องอยู่นะ
อ๋อ
ค่ะร้อยกว่าเครื่องอยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือยังยังมีแบบแนวโน้มว่าอยากจะช่วยไปต่อเนื่องไหมคะพี่
อยากช่วยต่อไหมอะไร
ชมเพราะว่ามันก็ยังแบบไม่สิ้นสุด
อืมก็รอฟังรอฟังไปเรื่อยๆเนาะว่าว่าเป็นยังไงแต่ว่าก็เชื่อว่า เอ่อ คนไทยก็ไม่ไม่ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วใช่ค่ะแต่ก็ก็รอรอฟัง
ค่ะ เออ
ดูสถานการณ์
ใช่ดูสถานการณ์ใช่
อ่ะวันเกิดพ่อน็อตค่ะพี่ชม
น้องกับพ่อน้อยใจ
อ่าจะ
เป็นไงบ้างปีนี้สำหรับเออใช่
ข่าวเยอะเนาะ
เออ
ปีนี้ไปเออไม่ได้เจอนะปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับกับพี่น็อตพี่ชม
ก็ดีค่ะขอแก้ข่าวนิดนึงเห็นเห็นข่าวชอบลงว่าแกสี่สิบแปด
เออ
อ่า
อ่า
ห้าสิบอ่า
โอ
ห้าสิบ้แล้ว
ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบแล้วเหรอ
ค่ะห้าสิบแล้ว
แต่หน้าเด็กไง
เออห้าสิบ
ค่ะ
น่าเด็กมากจริงอายุอ่ะ
ขอบคุณค่ะฝากขอบคุณแทน
ปีนี้ปีที่ห้าสิบเป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไร
เออ
จริงๆไม่มีอะไรก็ ก็มีแค่นี้แหละค่ะก็ทำแต่ละวันทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
แต่ยิ่งอายุเพิ่มยิ่งหล่อขึ้นจริงไหมคะ
อ่า
สามีคุณแม่
ก็คิดว่าก็ดูดีขึ้นกว่าตอนมาจีบนะ
โอ้ยเห็นไหมล่ะเออ
ใช่ อ่ะ
อย่างในงานมีคนแซวมันมีช็อตที่คุณเกลเขาคุยอยู่กับลูกของพี่โน้ตอ่ะแล้วคนก็บอกว่า
อืม
ทายาทเศรษฐีหมื่นล้านเขากำลังสนทนากันอะไรอย่างนี้
แต่พ่อแม่ยังไม่เฉลย แม่ยังไม่เฉลย
เป็นไงบ้างมีคนเข้ามาแซวมาเอ็นดูลูกเราอะไร
ค่ะก็ว่ากันไปชาวเน็ตก็มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
เออ
ค่ะ
เขาก็เจ้าเจ้าเจรจาคุยกันกันได้เป็นรู้เรื่องรู้ราว
ใช่ อันนี้เขาก็ได้โอกาสทำตัวเป็นพี่ใหญ่อยู่แล้วไงเพราะว่าเขาแบบอยู่บ้านเขาเป็นแบบ
อ๋อ เป็นน้อง
เป็นน้องอะไรเงี้ยค่ะพอเจอคนตัวเล็กกว่าเขาก็จะแบบ
ได้เป็นเจเจ
เอาละ
อ่า
เอาละ
เออ
หัวหน้าแก๊งมาแล้ว
อย่างลูกๆนี่อย่างลูกๆนี่ให้ให้ของขวัญอะไรคุณพ่อบ้างไหมครับพี่ชมอย่างสายฟ้าพายุอะไรที่โตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีอะไรล่ะไม่ได้ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ให้อะไรก็ไม่เคยบอกเขาว่าต้อง
ต้องให้ของขวัญ
ต้องอะไรเงี้ยเออค่ะ
แต่แต่เขาก็เขารู้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ celebrate วันเกิดคุณพ่อ
ใช่ ก็ก็จะรู้แหละว่าเหมือนเราก็ทำกันเป็นธรรมเนียมอะว่า มีเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ซึ่งก็คือทำจนไม่เซอร์ไพรส์แล้วมันเป็นแบบมันเหมือนมันเป็นธรรมเนียมอุ้ยดีใจจังเลยเงียบแล้ว
เออ
น้ำพุน้ำพุ
เออ
แสบหูมากไม่ไปอ่ะ
ไปทำบุญ แล้วก็พาทัวร์โรงงาน
ก็เหมือนทุกปีก็เอ่อ ที่โรงงานเขาก็จะเหมือนอยากจัดงานให้แกอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ไหนๆจัดแล้วก็เหมือนก็ ทำบุญโรงงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะทำเออนึกนึกถึงป้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืมค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะพี่ชม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกลเสร็จแล้วลูก
อาเกลขึ้นมาหน่อยลูก
อ่ะอยู่ค่ะทานอาหารอยู่ค่ะ
เกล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 ขึ้นมาถ่ายภาพหน่อยลูก
แล้วเหรอ
กินข้าวเหนียวอยู่
อ้ำอ้ำอ้ำอ่ะ แม่ก็ต้องกิน
ชุดรัดนะ
แม่ก็หิวนะ
เอามาเต้สิ อาเกลขึ้นมาก่อนลูก
พี่พี่ปิ๊กกดจุดให้หน่อย อ่ะเกลเกลเต้นโชว์หนึ่งเพลงเมื่อกี้ที่ซ้อมกับไอ้อ่ะ
มาพี่โซดาพร้อมนะซ้อมแล้วนะ
มีมีโชว์มีโชว์มีโชว์ซ้อมแล
เดี๋ยวให้สัญญาณนะเกลพร้อมนะ
้ว อ่ะเกลเร็วๆนี่พี่พี่เขาพร้อมแล้วนี่
เอาเกลเตรียมตัว
อ่ะเกลโชว์ก่อนเร็ว อ่ะโชว์หนึ่งเพลงก่อนโชว์หนึ่งเพลง
เกลขึ้นไป
โชว์กินหมูกรอบก็ได้มา อะไรก็ได้มา
ไป
อ่า อ่าอ่าโชว์เพลงเมื่อกี้เพลงอ่ะไอ้ร้อง
โซดาป๊อปทำยังไงคะโซดาป๊อปไหลโซดาป๊อป
เพลงนะ ตึง
พร้อมนะคะ
ทำยังไง
อ่ะเกลเกลเคี้ยวเคี้ยวยังเสร็จยังพร้อมยังตึงเรือโซดาป๊อป
อ่ะ หนึ่ง
เคี้ยวอยู่
เอายังยัง
เจอข้าวเหนียวด้วยเต้นด้วย
นักแสดงคือต้องเคี้ยวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเต้นใช่ไหม
อ่าพร้อมอ่ะมองกล้องอ่ะมองกล้องกล้องกลางค่ะมองกลางกล้องกลาง
ไป
ตรงนี้ตรงนี้
ปึ้งปึ้ง
เออ
เออเออ
อ่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
เออจะรับก่อน
เออ
ดูออกไหมคะ
<laughs> inner เต้นแรงไปหน่อย
สตาร์ป๊อปนั่นเขาไม่ได้เพลงยักษ์ไหล
อ่ะดูตัวเองนะ
อ่ะ
คนนี้ใครคะ
อ่ะเข้ามาเข้ามาพี่ยุเข้าไปอ่ะ
อุ้ยแม่ทำเหมือนจังเลยแม่ทำเหมือน
อะไรนะไม่ใช่
ไม่ใช่ใน ยูทูบแล้ว
ไม่ใช่ใน YouTube แล้วเหรอคะ
อะไรใน YouTube เป็นแบบไหนคะ
ไม่ใช่ทำแบบนี้
แบบไหนแบบไหนแบบไหน
เออ
พี่ยุได้ไหมครับพี่ยุได้ไหมครับ
กี่โมงเกลกี่โมง
เออ
เออ
ไม่สวยอ่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นน้องเกลต้องเต้นนำครับทุกคนจะได้เต้นตาม
เออเกลเต้นนำ
อ่ะเร็วๆทุกคนเต้นตาม
ถ้าเกลเต้นนะเนี่ยทุกคนตรงเนี้ยเต้นตามหมด
อ่ะเต้นตาม
เออ
เต้นแอโรบิกอยู่หน้าบ้านเร็ว
หนึ่ง
สองสาม
มา
อ่า
เต้นเร็วเต้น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 
อ้าว
เกลแล้ว ไม่ไม่พอใจเหรอคะลูกไม่พอใจความรุนแรง
เปิดไม่ไม่งั้นเกลสอนใหม่ต้องเต้นยังไงมันต้องมันต้องทำมือยังไงทำมือยังไงอย่าทำให้ทำตาม
กระรอกก่อนกระรอกกระรอกก่อนกระรอกก่อน
อ๋ออ๋อจับมือจับมืออย่างนี้อ่ะจับมืออ๋อ
อ่า
แม่ชมไปถ่ายรูปครับ อ่า อ่าอ่า
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปอ่า
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะโอเคเลยถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
อ่า
เกลถ่ายรูปกับแม่ค่ะ
แป๊บนึงพี่ชมพี่ชมขอรูปประกอบข่าวรูปนึงค่ะ
น้องเกลน้องเกล
อ่ะพี่พี่เข้าไปกันอ่ะอ่ะก็นี่อ่ะมีความ
พี่ยูด้วยพี่ยูด้วยเกลกล้องนี้ค่ะ
อ่า
เกลเกลมีความสุขค่ะ
กล้องนี้
ยูยูอย่าดันน้อง
อ่ะเกลอ่ะ
เกลหนึ่ง
กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อนพี่ชม
เกล ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
อะไรคะ อะไรคะ
อ่ะน้องเกลกล้องนี้ต่อนะคะพี่ยูพี่ยูอ่ะพี่ยูน้องเกลครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะลูก
เกลยิ้มค่ะยิ้มยิ้มสวยค่ะ